สวัสดีครับทุกคนวันนี้ไอเด็กดื้อมันเล่นเกมก่อนพี่อีกแล้วเดี๋ยวพี่จะพาไปชมมันเล่นเกมนะครับไปกันเลย แอบเล่นเกมก่อนพี่ตลอดเลยอะ ไหนเล่นกับใครมา โอ้โหมีแต่หนุ่มๆทั้งนั้นเลยทุกคน หนุ่มๆ3คนเลยโอ้โหเกินไปแล้วอีหนู ไหนดูสิจะเล่นจะชนะหรือเปล่า มาเกมที่1ไป โอ้แอบเล่นเกม แบบไม่บอกกันเลยอะอย่างนี้ต้องโดนทำโทษแหละ มาจะชนะหรือเปล่าเดี๋ยวไปช่วยกันลุ้นกับพี่ด้วยนะทุกคน ไอเด็กดื้อมันจะชนะหรือเปล่า รอบก่อนก็โดนไปทีนึงแล้ว เล่นก่อนพี่อะ ไปโอ้ขึ้นมาแอบกันบนบ้านหมดเลย สู้ดิลงไปยิงมันเลยไป นะมันกลายเป็นพุ่มไม้แล้วข้างหลังโอ้โหไม่เห็นอีก โดนหนึ่งทีนานว่าแล้ว ล้มไป3เลย โดนเคียวเกี่ยวใจ
First blood.
เนี่ยคานมาหาหนุ่มอีกเนี่ย โอ้โหเกินไปมันเกินไปแบบนี้มันเกินไป เดี๋ยวมึงจะโดน นะคานตามมันอีก
Triple kill.
หลายกาด แพ้ สมน้ำหน้าเกมที่1แพ้แล้วทุกคน นะลุกนั่งให้กันอีกโอ้โห มันเกินไปทุกคน เดี๋ยวต้องมี ถามไถ่อะไรสักอย่างหนึ่งแหละจังหวะนี้ ลุกนั่งให้กันไม่ได้แล้ว มาเกมที่2ไป รีบๆแพ้เลย 4-0 ไปเลย แบบนี้อ่ะโอ้โห ยิงกันไปยิงยิงยิงมาแอบอะไรตรงนี้ไปเร็วๆ เล่นสายแอบนี่หว่า แอบทำอะไรกันหรือเปล่า โอ้ ยิงมันสิ เร็วๆเร็วๆทุกคนเขารอดูอยู่ โอ้ จะแอบไปถึงไหนเนี่ย นู่นอยู่นู่นยิงยิงยิง ข้างหลังข้างหลังหลังเข้าหลังเข้า ล้มไปแล้ว เด็กดื้อล้มไปแล้ว
First blood.
3-1โอ้ยเด็กดื้อล้มทุกเกมเลยยังไม่ได้ยิงใครเลย นะ 1-1 แล้วทุกคน ไป 1-1 แล้ว ตอนนี้ไอ้เด็กดื้อมันยังไม่ได้ยิงใครเลยนะทุกคนนะ มาช่วยลุ้นกันหน่อยว่าจะยิงคนได้หรือเปล่าหรือจะมาวิ่งเล่นเฉยๆ ยิงไปไม่มีใครก็ยิงไป คนอยู่ไหนนะนั่นไงนั่นไงข้างหน้านั่นข้างหน้า มันเป็นพุ่มไม้แล้วนะเป็นลิงแล้ว ล้มหนึ่ง ทีมตัวเองล้มหนึ่ง ล้มสอง ล้มสาม หมดตี้จ้ะ เหลือตัวเดียว ความหวังของหมู่บ้าน ไอวอลกันไป เก็บ snapping snap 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 โดนไปแล้วหนึ่งได้แล้วหนึ่ง แต่ตอนนี้เด็กดื้อยังไม่ได้ยิงใครเลยนะครับ3เกมแล้ว พุ่มไม้อ่ะโอ้โห เป็นไงทุกคน วิ่งเอาหัวไปชนกระสุนเนี่ย บอกแล้ว แอบเล่นก่อนเงี้ยแพ้แน่ๆอ่ะยืนนิ่งทำไมก่อน เพื่อนไปนู่นแล้ว วิ่งเร็วโอ้ ยืนทำอะไร เพื่อนล้มหนึ่งแล้วนะ
First blood.
แพ้แน่ๆพี่ว่าแพ้แน่ๆเลยเกมเนี้ย ชอบเล่นก่อนเนี่ยระเบิดด้วย โอ้โหเกมที่4แล้วยังยิงใครไม่ได้เลย โอ้ยับเยินมากยับเยินยับเยิน แบบที่ชาวบ้านเรียกว่ายับเยิน3-1ทุกคน เอา 3-1แล้ว เป็นกำลังใจให้เด็กดื้อหน่อยครับทุกคน ยิงใครไม่ได้เลยตอนเนี้ย ไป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  เกมนี้ต้องยิงให้ได้แล้วนะ ขึ้นข้างบนแล้วครับตอนนี้ เด็กดื้อขึ้นล้มหนึ่งเด็กดื้อยิงไปแล้วหนึ่ง โอ้โหยิงหัวด้วย หนึ่งตัวแล้ว ไอ้ดื้อยิงไปหนึ่งแล้ว ไม่โดนไม่โดนไม่โดน ล้ม เหลือสองตัวเหลือสองตัวจะกลับมาได้ไหม ตอนนี้สกอร์รวมอยู่ที่ 3-1นะทุกคน ล้มแล้วเด็กดื้อได้อีกหนึ่ง เอาวะไหลปลายแบบนี้เขาเรียกไหลปลายทุกคน เหลือสองเหลือสองสองสี่ อ้าวไอ้ดื้อล้มแล้ว เพื่อนเพื่อนเพื่อน เอาให้ได้เพื่อน2-1 ชนะ 3-2 แล้วทุกคน เริ่มแล้วตีตื้นขึ้นมาแล้ว มา เกมดุเดือดมากนะตอนนี้ ไอ้ดื้อวิ่งไปแล้วครับ วิ่งไปแล้ว วิ่งไปไง วิ่งแบบไม่มีจุดหมายปลายเหตุเลยจังหวะนี้ ไปไปไป โอ้ชอบมายืนรวมกันมากเลยบอกเลยตี้เนี้ย เวลาโดนระเบิดนี้แบบ หมดตี้อ่ะ จะกลับมาได้หรือเปล่า 3-2 แล้วตอนนี้สกอร์รวม 3-2 อ่ะไอ้ดื้อล้มไปแล้ว โอ้ภาระทีมเกิน แต่ไม่เป็นไรสวยให้อภัยใช่ไหมทุกคน ไป เพื่อนว่าไงเพื่อนว่าไงล้มไปหนึ่งเหลือตัวเดียวเหลือตัวเดียว จะกลับมาได้หรือเปล่าจะตีตื้นได้ไหม มันอยู่ไหนมันอยู่ไหนทุกคน เพื่อนโอ้โห มา 3-3 แล้วทุกคน เกมตัดสิน จะชนะหรือแพ้อยู่ที่เกมนี้นะทุกคน ไป เต็มที่เต็มที่ไอ้ดื้อ ดื้อวิ่งเข้าไปแล้วครับวิ่งเข้าไปในบ้านแล้ว จับระเบิดโยนไปโอ้โหเต็มตีน เยอะเกิน ไปช่วยเพื่อนดิ ล้มหนึ่ง โอ้จังหวะนี้ดูเดือดมากระเบิดเคลี้ยงกันเข้าไป ไป ตายไปหนึ่งแล้วศัตรูตายไปหนึ่ง ศัตรูตายไปหนึ่งแล้ว ไอ้ดื้อมันยิงใครวะ ล้มไปสองล้มไปสามแล้ว 2-1 2-1เฮ้ย 3-1 3-1ครับโอ้โหอย่าบอกนะว่ากลับมาได้ โดนไป 3-1โอ้โหกลับมาได้ ก็จบลงไปแล้วนะครับสำหรับคลิปที่พี่พาเข้าไปแอบดูไอ้ดื้อมันเล่นเกมก่อนพี่นะ
Oh man,
ครับ
I should have finished those deep fried chicken wings from last night.
สรุป แล้วก็คือชนะนะครับ ขอบคุณทุกคนที่ดูคลิปนะครับ
Starving.
ก็ฝากเป็นกำลังใจให้เราสองคนด้วยนะครับฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตาม เพื่อเป็นกำลังใจ ในการทำคลิปต่อๆไปของเราสองคนด้วยนะครับหรือใครมีอะไรเสนอแนะอะไรให้ทำคลิปแบบไหนก็คอมเมนต์ได้ที่ใต้คลิปนี้ได้เลยนะครับขอบคุณครับ